กระด้งทรายเขาเฮามันห่างพี่น้องเฮาทรายเศร้าทรายแรงนะครับ ทรายไปใช้มานะครับถุงปุ๋ยที่เพิ่นหยิบอยู่นี่มันขาดนะครับ พี่น้องเฮาสิมีวิธีแก้อย่างง่ายๆครับเฮ็ดจังไดไปเบิ่งนำกันในคลิปเลยครับ ให้พี่น้องนำถุงปุ๋ยมาถุงหนึงนะครับ อันนี้ก็คือถุงปุ๋ยที่เฮาซื้อข้าวสารมานะครับ มาเฮ็ดจะเฮ็ดให้มันยากครับพี่น้องนี่ครับมาฮอดนะครับ ให้พี่น้องปีนถุงปุ๋ยเลยนะครับ นี่ครับคือออกมานะครับพี่น้อง เขาก็ดึงมุมมันออกเลยครับบ่ต้องเย็บนะครับวิธีนี้นะครับ และขั้นตอนต่อไปก็คือนะครับนำกระด้งทรายขาวเฮานะครับ ที่เฮาทรายประจำนะครับ มาบ่ต้องยากพี่น้อง ยัดเข้าไปในถุงปุ๋ยนี่ได้ครับ ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปเลย มันสิพอดีกันเลยครับ กระด้งทรายขาวกับถุงปุ๋ยนี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ มันกระรีดอย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับเฮากับพับลงมาได้พี่น้องเด้อครับ นี่ครับ ตัวนี้แบบเร่งด่วนนะครับ นี่แต่มันยากพี่น้อง พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้พี่น้องพับขึ้นมาข้างหลังเลยครับพับขึ้นมาครับ นี่ครับน้ำผา นะครับ นี่นะครับน้ำผาเทปนะครับ แล้วก็เทปมาติดเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็พับลงมาครับ ดึงมันตึงๆเลยพี่น้องดึงมันตึงๆครับ แล้วก็นี่ครับดึงมาติดข้างใต้นะครับ นี่ครับ นี่ก็นำมาติดกันครับ ง่ายๆครับยืนเฮ็ดให้เห็นเลย นี่ครับ น้ำขอบน้ำมีเข้ากับพับลงนะครับ พับลงครับ ถ้ามีเวลาก็จังตัดออกแล้วก็เย็บนะครับ อันนี้เฮ็ดแบบเร่งด่วนให้เบิ่งครับ หลังจากเฮ็ดแบบนี้แล้วนะครับพี่น้องก็จะมีกระด้งทรายเขาแบบ ประหยัดประหยัดแบบรวดเร็วนะครับ แบบบ่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ พี่น้องวิธีนี้นะครับ เขาก็ว่างนะครับว่างแล้วเขาก็เทเขาทรายนะครับ จนกว่าถุงปุ๋ยตัวนี้จะขาดแล้วเขาก็หาถุงปุ๋ยใหม่มาเปลี่ยนนะครับ เป็นวิธีง่ายๆครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องชมแล้วนะครับถูกอกถูกใจคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมกับสินำสาระความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้มาฝากพี่น้องเป็นประจำทุกๆมื้อครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ